กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน630 บาทของเรากับเกมมาจองเว2นะมาจองเวจองกรรมของเราเองนะไปที่ bet 10 บาทกันเลยดีกว่ามา
我的蓝盘。
มา โอ้ย สองไม่มาโอ้โหไอสัตว์ตกรถ สองมันตกรถโอ้โหพอยอดชายแล้วก็ ขนเกลือมาเลย โอ้โห โอ้โหขนมารถ10 ล้อหนึ่งเลยหรือเปล่าขนมารถ10 ล้อหนึ่งเลยหรือเปล่า โอ้โหแต่งนิดเดียวเองโอ้โหชายพระยอดชาย คิดถูกคิดผิดเนี่ยเล่น bet 10 บาทเฮ้ยคิดถูกแล้วแหละวาย3ตัวอย่างนี้โอ้โห ทำไมทีวะ ทำไมเองไม่ไหลล่ะพระยอดชายโอ้โห กูกำลังจะบอกว่ากูคิดถูกเลย โอ้โห ชมหน่อยไม่ได้เลยนะชมหน่อยไม่ได้เลยนะฮะชมหน่อยฮะชมหน่อยฮะโอ้โหห้ากลมก็ไม่ได้ห้าขีดก็ไม่มี สภาพตกรถ มึงตกรถกันใช่ไหม มา5 ขีดไม่มีภาษาจีนก็ด้วย สันดาน <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ ไป โอ้ยไม่มีมาอีกสักฟองนั่นไงมาอีกทีละฟอง โอ้ยจริงๆเลยวายคู่อย่างนี้วายคู่อย่างนี้ห้ากลมห้ากลมมาห้าขีดมาด้วยไหมห้าขีดห้าขีดช่องแรกไม่มี โอ้โหดู3แม่เจ้า โอ้โหพระเจ้าชาย ไป พ่อหนุ่มโอ้พ่อหนุ่มบุญเรืองพ่อหนุ่มบุญเรืองโอ้โหมากันครบ มากันครบไงมากันครบไงไป โอ้โหจากเรือก็พอละขอร้อง ดอกแรกก็เหงา ดอกสองเหงาไปเอ้ยดอกสองไม่เหงาว่ะภาษาจีนภาษาจีนพี่ขอละภาษาจีนอ่ะมีไหมวะ มีไหมวะภาษาจีนสีแดงอ่ะ ไม่มีเว้ย โอ้โห กำลังจะชมเลยชมนี่ชมหน่อยไม่ได้ภาษาจีนสีแดง ห้าโอ้โหห้ากลมห้าขีดห้ากลม โอ้โหตกรถกันอีกแล้ว ตกรถกันอีกแล้ว10 ล้อขนเกลือมาให้กูอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหเฮียโอ้โห อะ อย่างน้อยก็ยังเกินร้อยอยู่อ่ะโอ้โหกูอยากจะย้อมใจ โอ้โห เปลี่ยนเบ็ดดีวะ5 บาทดีวะ10 บาทนี่แหละ ไป สองกลมไม่มี สองกลมไม่มา5 ขีดไม่มีอีกโอ้โหเจริญ โอ้ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาไอชิบหายไอชิบหายวาย3ตัวไอชิบหายวาย3ตัวโอ้ย แตกแค่2ทีเองวะ แตกเยอะกว่านั้นไม่ได้หรอวะใครห้ามมึงไม่ให้แตกมั้ยเนี่ย โอ้โหเจริญพระมาจอง ตกรถกันหรือเปล่าตกรถกันหรือเปล่าห้ากลมห้ากลมไอ้เหี้ยโอ้โห เอ้ยฟองหนึ่งดิอีก จะบอกอีกฟองหนึ่งนี้ก็ไม่ได้ ขัดใจวัยรุ่นจริงๆขัดใจวัยรุ่นจริงๆ3มา5 2 5 5 2มึงมันไม่มาตรฐานชายไทยแล้วไอ้เหี้ย5 2น่ะไม่ได้เลยใช่ไหม5 2ไม่ได้ใช่ไหม5ขีดได้ไหม5ขีดได้ไหม5ขีดตรงกลางเรียบร้อย5ขีดตรงกลางไหล3ไป1ทีไหลภาษาจีนไปด้วยหรือเปล่าโอ้โห ไม่ไหลวะ ทำไมเองไม่ไหลวะจายโอ้โห ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ ไม่เรียกกันมาเยอะๆว่าวายนะไม่เรียกกันมาเยอะๆ2โอ้โห3ไป ใส่กันต่อนะจังหวะนี้มันเอาโอ้ยก็คือบอกว่ามันเอาเกลือมาอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหมามึงอย่าเกลือแบบเมื่อกี้นะโอ้โห โอ้ ภาษาจีนไม่มีโอ้โหวายทั้ง2ตัวนะ โอ้โหเสียดาย นะ3ไป3ไปไอ้ลูกรัก2มีไหม2ขีดไม่ตกลงมาวะ แม่เกลือ แม่โอ้ยไม่เกลือภาษาจีนภาษาจีน ภาษาจีนไม่มีเหรอโอ้โหภาษาจีนดูภาษาจีน2สีนะ ไอ้ยังไม่เกิน100เลยนะโอ้โหเดี๋ยววาย3ตัวอย่างนี้วาย3ตัวอย่างนี้วายก็สวย2ขีด2ขีดช่องแรกมันหายไปไหนวะไม่มีเลยฮะ โอ้โห โอ้โห ไป2กลม2กลมไปกับ2ขีด5ขีด5ขีดมีหรือเปล่า5ขีด5ขีดมาอย่างนี้วาย4ตัวเรียบร้อยภาษาจีนสีเขียว1,600โอ้โห โอ้โหมาแตกกระดอกสุดท้ายเนี่ยนะโอ้โหกูจะรู้ว่าจะร้องเลยชิบหายโอ้โหคุณนึกว่าจะเกลือเหมือนเมื่อกี้ มาสุดท้ายมึงยังไงสุดท้ายมึงยังไง ตกรถ มึงเนี่ยตกรถเลยไอ้ดอกสุดท้ายเนี่ย โอ้โห2,300ใส่ต่อดีไหมวะเศษมันเท่าไหร่190ใส่ต่อสักนิดหนึ่งอะ ดีไหมวะมา ถ้ามันเหลือสัก3,000นะถ้ามันไม่แตกนะ ก็จะพอ ไปโอ้โหไอ้เหี้ยลดลงเรื่อยๆเลยไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โหวายมาอย่างนี้วายมาอย่างนี้3กับ2สักตัวสินะ โอ้โห ไอ้ห่า พอดีกว่าไอ้เหี้ยดูมันลูดกูเมื่อกี้กูน่าจะดูออกแล้วแหละว่ามันจะลูดกูคืน หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม